มื้อนี้มีของมาส่งอีกแล้วแค่จับดูไม่บอกก็รู้ว่ามันคืออะไร
แค่
นั่นก็คือทิชชู่น้องยิ้มนั่นเอง เห็นดังใน TikTok เห็นถูกแล้วก็รีวิวดีก็เลยลองสั่งมาบ้างไหนลองดูซิว่าจะถูกและดีเหมือนที่รีวิวกันไหม
ไหน
เปิดออกมาเบิ่งเห็นเขาบอกว่ามันหนาสี่ชั้น ด้วยความสงสัยเขาก็เลยลอกเบิ่งหนึ่ง สอง สาม สี่สี่ชั้นจริง ๆ ด้วย ทิชชู่ก็นุ่มดีโอเคเลยจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรทำกินเล่นๆดีกว่า
โอ้
ในตู้เย็นก็จะมีเต็มเป้ ก็มาคิดอยู่สักพักว่าจะทำอะไรกินดี คิดไปคิดมาเอามาทอดเหมือนเดิม
ทอด
อะไรก็ทอดไปแต่อย่าทอดทิ้งกันนะนี่ก็หั่นเป็นตอนน้อยๆก่อน
นี่
แล้วก็เอามาต้มก่อนนะคะ ส่วนใครไม่อยากจะต้มจะเอาไปทอดเลยก็ได้ แล้วก็เอาไปอบ แฟนน่ะเอาไปอบ ก็ไม่รู้ว่าจะทำหลายขั้นตอนให้มันยุ่งยากทำไม ก็เอาไปทอดเลยไม่ได้หรอ แฟนบอกว่าจะเอาไปทอดเลยก็ได้ถ้าเต็มเป้มันใหม่ แต่อันนี้มันเก็บไว้นานแล้วก็เลยต้องเอาไปต้มเอาไปอบก่อน คือมันเก็บไว้จะเกือบเดือนแล้วไง มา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 ทอดกันเลยดีกว่า ก็เอาเต็มเป้ลงไปจุ่มในแป้งที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวมาเตรียมทิชชู่รองจานก่อนนะคะ เพื่อให้มันซับมันออก ทอดเต็มเป้ยังไม่สุกเลย ฝนตกจ้า เราต้องรีบเก็บเข้ามาข้างในเกือบไม่ทัน เพราะว่าทอดต่อบ่ได้ ฝนมันฟ้า แล้วน้ำฝนมันก็เต้นใส่กระทะน้ำมัน แล้วมันก็ทำให้น้ำมันฟงใส่เฮาฝนหยุดแล้วก็มาทอดต่อเลยจ้ะ ทอดแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วก็เอามาใส่จานที่เรารองทิชชู่ไว้แล้วเพื่อให้มันซับมันพูดไปแล้วนี่ วันนี้เราทำกินไม่เยอะนะคะ เราทำกินแค่แผ่นเดียวเองก็ทอดประมาณ2ครั้งก็เสร็จแล้วระหว่างทอดอาหารอยู่หน้าก็มันนะคะ
ระหว่าง
ก็มีคนมาซับหน้ามันให้บอกว่าหน้าเจ้ามันไปแล้วเนี่ยไม่ต้องเอาใจขนาดนี้ก็ได้
โห
เดี๋ยวทอดเสร็จก็ไปล้างหน้าแล้วอ่ะทอดเสร็จสักที วันนี้ทำรส spicy แต่รู้สึกว่าทำผิดวิธีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้มีการมาป้อนด้วยอ่ะเช็ดปากให้ด้วยนะอ่ะทิชชู่นี่ก็ดีดี ไม่เป็นขุยแถมซับน้ำมันได้ดีด้วย แถมราคาถูกมากแค่ 29 บาท ของถูกและดีมีอยู่จริง แต่ราคาเนี้ยสำหรับผู้ที่สั่งซื้อผ่าน TikTok Shop ครั้งแรกโปรโมชั่นราคานี้มีถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นรีบๆกันเลยจ้าก่อนจะหมดโปร
และ รีบ